กราบสวัสดียามแลงครับ แลงนี้จะมาเยียะน้ำพริกอ่อง เตรียมเครื่องเตรียมครัวไว้เรียบร้อยครับ อันนี้หมู ซื้อหมูสามจั๊นมาสับคนเดียวครับ มันติดมันคือดี พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง ฮากผักป้อม กะปิครับ อันนี้ซอยเรียบร้อยครับ มะเขือส้ม เดี๋ยวเฮาจะไปต๋ำตวย เข้าเครื่องดี อันนี้ต้นหอมผักชีครับ เอาไว้โรยหน้า เดี๋ยวเฮาไปต๋ำน้ำพริกไปเยียะกั๋นเลยครับ บ่ต้องอู้หยังนักหยังหลาย ไป